สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับ TG-Betta Genetic คุณผู้ชมครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 31 EP ที่แล้วหลาย ๆ ท่านจองไม่ทันนะครับสำหรับดาวรุ่งหัวคอก วันนี้ผมมาต่อให้อีก 30 number แล้วก็ที่สำคัญมีน้องตัวเมียมาให้ด้วยเพราะว่า EP ที่แล้วถามตัวเมียมาเยอะเลยนะครับสำหรับท่านใด EP ที่แล้วเอาน้องวัยรุ่นหัวคอกไปแล้วไม่ได้น้องเพศเมียนะครับ วันนี้ผมจัดมาให้ 10 กว่าเบอร์ การแบ่งปันเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมครับสำหรับน้องตัวผู้นะครับ ก็ราคาเดิมสำหรับต่อเนื่องให้กับ EP 30 แต่วันนี้ผมมาให้ 30 ตัวนะ น้องตัวเมีย 150 น้องตัวผู้ 100 ทุก number อีกครั้งนะครับ น้องตัวผู้ 100 น้องตัวเมีย 150 ซึ่งตัวเมียผมคะแต่ละหัวคอกที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ๆ มาให้ แล้วก็ที่สำคัญเน้นย้ำนะ เป็นปลาเด็กวัยรุ่นนะครับสำหรับท่านใดที่มีปลาประมาณ 3 เดือนถึง 3 เดือนครึ่งนะครับ ก็สามารถเอาไปต่อยอดได้ หรือเอาไปเข้า F เข้าไปทำสายใหม่ๆของคุณผู้ชมได้ ไปดูกันว่าวันนี้ 30 number ผมมีอะไรมาให้คุณผู้ชมบ้างครับ ไปดูกันครับ ค่าส่งมาเหมา 80 บาทอย่าลืมคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
มาเริ่มต้นที่ number 1คุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น sweet ครับ multi metallic ครับคุณผู้ชมตัวนี้น้องไซส์ 1.3 ครับ เคลือบเงาทั้งโตเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ปลาดาวรุ่งตัวนี้สวยมากนะคุณผู้ชมลูกชายหมุนซ้ายหน่อย ตัวนี้กลุ่มเกล็ดเคลือบเงานะครับคุณผู้ชมครับ multi metallic ครับ pattern sweet ครับ น้องตัวผู้นะครับในการแบ่งปันนะคุณผู้ชมนะในโค้ด100 ครับอ่ะมาดู number 2บ้าง ตัวนี้สายพันธุ์เป็น multicolor metallic ครับ พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารคุณผู้ชมครับ ดูเม็ดดู dot ครับ ดูหางครับตัวนี้ไซส์ 1.3 นะครับคุณผู้ชม ดู body ยาวๆสวยๆครับตัวนี้ตัวนี้คุณผู้ชมครับอีกสักเดือนหนึ่งหรือ2เดือนนี้บันเทิงเลยครับแบ่งหัวคอกไปครับคุณผู้ชมครับ ลองดูใครชอบสไตล์ไหนก็สามารถจับจองได้ครับ ตัวนี้ไซส์ 1.3 นะ มาดูต่อที่ number 3 อีกหนึ่งสไตล์ครับคุณผู้ชมครับ Yellow Galaxy แต่ดูการ revolution ของ Yellow Galaxy ชุดนี้นะครับคุณผู้ชมเป็น multi metallic ครับ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์โลกกับอวตารเช่นเดียวกันแล้วตุ๊กแกเริ่มเดินนะครับ แล้วก็ดูหางดูฟินดูเครื่องของน้องครับยังมีกลิ่นอายความเป็นครอบกลุ่มเกล็ดเคลือบเงา แล้วก็ในส่วนของ pied ดำที่ตัดเป็นลายเสือเลยครับคุณผู้ชมน้องตาดำด้วยนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Yellow ที่ไซส์ 1.2 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.3 ครับ ตัวนี้ pattern สวยมาก แล้วก็ในส่วนของการ <coughs> พัฒนา pied ดำที่ขึ้นมาเป็นบ้างบ้างนี่สวยมากครับอ่ะมาดูต่อที่ number 4บ้างคุณผู้ชมครับ number 4นี่สายพันธุ์เป็น multi metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารน้องเป็นเพศเมียครับตัวนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะเลยครับไซส์ 1.2 เองครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ดูเม็ดลายตุ๊กแกเริ่มเดินนะครับโอ้โหใครชอบในส่วนของที่เป็นลายตุ๊กแกสาย pied ดำอันนี้เด็กนะปลาเด็กน้อยนะครับคุณผู้ชมลองดูครับน้องเพศเมีย number 4ครับมาดูต่อที่ number 5บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสไตล์ sweet ครับ multi metallic ครับ น้องไซส์ 1.2 จะเดินทางเข้า 1.3 ครับ ดูเหลืองที่ใบนะครับคุณผู้ชมครับแล้วดูปุ่มเกล็ดเคลือบเงาครับตรงนี้ หัวสีแดงด้วยนะครับ ตัวนี้ไซส์ 1.2 จะเดินทางเข้า 1.3 นะครับคุณผู้ชม นี่ใครชอบสไตล์ sweet sweet multi metallic ปลาดาวรุ่งหัวคอกครับ มาดูต่อที่ number 6ครับ น้องเพศเมียผมแจ้งต้นคลิปไปแล้วนะครับ ในการแบ่งปัน 150 นะครับ เพื่อพัฒนาสายพันธุ์นะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ไซส์ 1.2 นะครับคุณผู้ชมฟังไซส์ดีๆนะอันนี้ปลาเด็กหัวคอกสวยมากน้องตัวเมียตัวนี้คุณผู้ชมครับ ตัวจริงสวยมากนะ multi metallic ครับคุณผู้ชมพัฒนาสายพันธุ์ร่ว copper ครับ อัตราการลอกดีมากคอกนี้คุณผู้ชมครับ มาเอาหัวคอกมาแบ่งผู้ชมลองดูน้องเพศเมียครับ มาต่อที่ number 7ครับตัวนี้เป็น multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชมครับ base เป็น orange นะครับน้องเป็นเพศเมียนะครับไซส์ 1.2 กว่าจะเดินทางเข้า 1.3 ครับ วันนี้ก็จะเป็นดาวรุ่งทั้งหมดนะครับผู้ชมมาในส่วนของต่อยอดใน EP นี้อีก 30 number ครับ number 7 เป็นน้องเพศเมียนะครับผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูอีกข้างหนึ่ง ตัวนี้ลายตุ๊กแกเริ่มเดินแล้วนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้น้องเป็นเด็กเพศเมียนะครับ หมุนซ้ายมาลูกสาวไม่หมุนไม่เป็นไรครับสไตล์ประมาณนี้ <coughs> มาดูต่อที่ number 8บ้างครับแอดมินบอกจะหมุนละ
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหมุน
หมุนละหมุนละฟืบนี่พายดำสวยด้วยผู้ชมครับตัวนี้ เป็น multi metallic พัฒนาพันธุ์กับอวตารนะครับมาดูต่อที่ number 8บ้างไซส์ 1.3 ครับตัวนี้เป็น sweet เลยครับ ถ้าในหา sweet multi metallic ครับ มีตัวเมียมาแบ่งให้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มทยอยขึ้นเรื่อยๆก็มาแบ่งให้นะคุณผู้ชมตัวนี้ yellow base ซับเหลืองตัวนี้ถ้าอายุเข้าก็จะเป็นเหลืองเดินซับทั้ง body เลยนะครับ number 8ครับอ่ะมาดูต่อที่
ไซส์อะไร
ไซส์ 1.3 ครับ มาดูต่อที่ number 9บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น sweet metallic เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมตัวนี้ฟิน เป็นนิโมเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ฟินสวย ไซส์ 1.3 เช่นเดียวกันครับน้องเป็นเพศเมียครับ อ่ะมาดูต่อที่ number 10 น้องเพศเมียสไตล์เหลืองๆบ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้ ยีนตัวเป็น yellow galaxy ครับ สายพันธุ์มาจากในส่วนของ multi metallic เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าปลาพวกนี้เหลืองจะ bright มากครับเหลืองนี่จะฉ่ำมากเลยครับเหลืองเป็นเลมอนเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ใครชอบสไตล์เหลืองๆแบบนี้ number 10 ครับคุณผู้ชมครับไซส์ 1.3 อ่ะมาดูต่อที่ number 11 บ้างเป็นน้องเพศเมียครับคุณผู้ชม เป็นสไตล์ sweet เช่นเดียวกันครับสุดนี้ multi metallic น้องเพศเมียครับใครต้องการดาวรุ่งไปพัฒนานะครับคุณผู้ชม ตัวนี้อ่ะมาดูต่อที่ number 12 ยังอยู่ในโทน sweet อยู่ครับน้องเพศเมียตัวสุดท้ายนะวันนี้ก็มีเพศเมีย number 12 ตัวสุดท้ายเป็นที่น้องเป็นเพศเมียนะครับคุณผู้ชมเป็น multi metallic เช่นเดียวกันครับตัวนี้สีเริ่มเดินนะครับ <coughs> ไซส์ 1.3 ครับ มาดูต่อที่ number 13 เป็นเพศผู้แล้วครับคุณผู้ชมครับตัวนี้อีกหนึ่งไซส์ครับ multi metallic เช่นเดียวกันครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารน้องไซส์ .2 เองนะคุณผู้ชมดูสีเต็มเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมดูสีน้องตัวนี้ครับ หือ base เป็น yellow นะคุณผู้ชมเห็นไหมความเป็นสีเหลืองที่อยู่ในเนื้อของน้องนะครับตัวนี้ base เป็น yellow ปลาเด็กน้อยคุณผู้ชมแต่สวยมากสีเต็มเร็วครับ ช่วงนี้คอกนี้สีมาดีมาเต็มเร็วมากครับคุณผู้ชม Move ดี Active ดีด้วยครับอ่ะมาดูต่อที่ number 14 ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ไซส์ 1.3 ครับ ตัวนี้ multi metallic เช่นเดียวกันพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับ ตัวนี้น้องกำลังลอกเกล็ดนะครับลายตุ๊กแกกำลังเริ่มเดินนะคุณผู้ชม นี่ detail ตัวนี้สวย สีสันสวยจริงๆแล้วผมอยากให้อย่างนี้นะผสมผสานกับ recessive อย่างเงี้ย ที่เป็นหนังอย่างเงี้ยสวยนะอีกหนึ่งเสน่ห์ครับอีกหนึ่งสไตล์ครับคุณผู้ชม ปลาไซส์ 1.2 ไปปลาจะเดินทางเข้า 1.3 นะครับตัวนี้กลุ่มเกล็ดเคลือบเงาทั้งหมดเลี้ยวขวาในลูกชายพี่ลบขอที่กั้นนิดนึง ฟึบให้ดูฝั่งขวาบ้างครับคุณผู้ชม ลูกชายมาดูเพลินนะผมว่าดูปลาเด็กนะคุณผู้ชม move ดี active ดีนะครับ นี่นะสวยครับมีเสน่ห์มีเป็นเกาะเป็นเกล็ดของเขานะครับ signature ครับเสน่ห์สไตล์อวตารครับอ่ะมาดูต่อที่ number 15 คอกเดียวกันครับอีกหนึ่งสไตล์คล้ายๆกันครับตัวนี้ multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชมตัวนี้อัตราการลอกจะมันเหมือนกันเลยแต่ตัวนี้มี pied ดำเข้ามาครับคุณผู้ชม นี่โอ้สวยงามนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นน้องเพชรผู้นะครับราคาแบ่งปันที่ไปศึกษาและพัฒนาที่100นะครับ น้องเพชรเมียน150ครับคุณผู้ชมครับคืนนี้ผมมีมาต่อ EP ให้อีก30 number ใครจองไม่ทันก็เข้ามาจับจองได้ชอบตัวไหนครับมาดูต่อที่ number 16ครับคุณผู้ชมครับ มาดูต่อที่ number 16เป็นปลาเด็กดาวรุ่ง multi color metallic บ้างคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ base เป็น orange ครับน้องจะตื่นไฟหน่อยนะตัวนี้ตัวจริงสวยนะคุณผู้ชม base เป็น orange หมดเลยนะครับแล้วก็ตัด pattern ด้วยแดงครับ ตัวนี้พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารด้วยครับคุณผู้ชมครับ น้องจะตื่นอะไรคลิปผมว่ามือลอกครับไปปุ๊บ <laughs> ดู pattern น้องสวยมากคุณผู้ชมครับอ่ะน้องจะตื่นนี่ไซส์ 1.2 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.3 ครับ โอเคครับประมาณนั้นแอดมินมาดูต่อที่ number 17 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multi metallic เป็น yellow base นะครับคุณผู้ชม นี่โหตัวนี้สวยนะไซส์ 1.3 นะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับ copper นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหลืองใบๆเหลืองฉ่ำๆหน่อยครับคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งหัวคอกนะครับมาแบ่งให้คุณผู้ชมครับ โอ้ตัวนี้ทรงสวยมากครับคุณผู้ชม body ยาวๆสวยมากครับ มาดูต่อที่ number 18คุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นน้องเพชรผู้ครับไซส์ 1.2 ไปปลายครับจะเดินทางกัน 1.3 ยีนตัวเป็น yellow galaxy ครับมาจากคอก multi metallic ครับ ตัวนี้เล่น pied ดำได้สวยมากคุณผู้ชมครับนี่ เป็น หัวเป็น black ตันโจด้วยครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ base เป็น yellow นะครับ มาดูต่อที่ number 19ครับคุณผู้ชมครับเป็นอีกเหลืองอีกหนึ่งไซส์ครับตัวนี้เป็น yellow galaxy คอป base เป็น orange นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีกลุ่ม
Yellow
ใช่ yellow ตัวนี้ yellow galaxy copper ครับ base เป็นเหลืองนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะมีเกล็ดในส่วนของแอดมินเดี๋ยวโฟกัสให้ดูอีกนิดนึงตัวนี้แซมจะสะท้อนนะครับ เกล็ดจะเป็นสีทองเลยนะคุณผู้ชมครับมาจากอิทธิพลจาก copper นั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็หางตัดด้วย pattern สีทองนะครับที่ขาวๆนี่คือเป็นสีทองเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แต่การ yellow เหลืองได้ดีเหลือเกินครับอีกหนึ่งไซส์ครับตัวนี้เป็น yellow copper ครับไซส์ 1.3 ครับคุณผู้ชม นี่หนึ่งไซส์ครับ Number 19 มาดูต่อที่ number 20 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็น multicolor metallic ครับตัวนี้เสน่ห์คือ body เลยครับตัวนี้ทรงเป็นปลาช่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ body ใครชอบ body ทรงยาวๆสวยๆแบบนี้ครับ multi metallic นะครับคุณผู้ชม body สวยมากคุณผู้ชมครับตัวนี้ มาดูต่อที่ number 21 ตัวนี้เป็นสไตล์ดุดันหน่อยครับเป็น multi metallic ครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับอีกหนึ่งสไตล์ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ออกสไตล์สาย dark dark หน่อยผู้ชาย dark dark ครับ ไซส์ 1.3 ครับ มาดูต่อที่ number 22 บ้างครับคุณผู้ชมครับยังอยู่ในสไตล์ sweet ครับ multi metallic เช่นเดียวกันครับ number 22 ไซส์ 1.3 ครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลาเด็กลุ่งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมมาแบ่งให้ครับ เดี๋ยวเราหันหลังอยู่นะครับสักครู่นะครับ เอาละครับตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกล็ดเคลือบเงาแบบนี้นะครับ multi metallic นะครับคุณผู้ชมสไตล์กลุ่มเกล็ดเคลือบเงาทองๆแบบนี้ครับ นี่ อ่ะมาดูต่อที่เบอร์ 23 บ้างใครชอบสไตล์ pied ดำครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ มาจากคอก multi metallic เช่นเดียวกันครับตัวนี้ตัด pied ดำทั้งตัวเลยครับคุณผู้ชม อีกหนึ่งสไตล์ครับ ใครชอบสไตล์ dark dark ดำๆครับ แล้วก็เล่นกับ pattern yellow ได้ดีแล้วครับคุณผู้ชมน้องจะตื่นๆหน่อยนะครับตัวนี้ pattern สวยไซส์ 1.3 ครับ 24 ครับมาดูต่อตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นลูกรักผมอีกหนึ่งตัวโอ้โหตัวนี้สวยจริงๆครับตั้งใจมาแบ่งคุณผู้ชมจริงๆผมชอบของเขาคือเสน่ห์ที่เป็น pied ดำนะครับด้านหลังนะครับคุณผู้ชม แล้วก็หัวเป็น blackhead ด้วยครับคุณผู้ชมดู โอ้ตัวนี้สวยมากคุณผู้ชมครับ มีเสน่ห์จริงๆเลยครับตัวนี้ก็คุณผู้ชมเห็น yellow เห็นเหลืองที่ซับมาตาม body ไหมครับเดี๋ยวเขาดูเขาสีเต็มนะครับ อ่ะนี่หนึ่งเสน่ห์ที่ในส่วนของที่จะเอาปลาเด็กไปศึกษาและพัฒนาเราเห็นการเดินทางของการ revolution ของสีด้วยนะครับ 25 ครับตัวนี้ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy ครับคุณผู้ชมครับมาจากคอก multi metallic เช่นเดียวกันครับแต่ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy นะ เราต้องแยกระหว่างยีนตัวและก็ยีนแฝงให้ถูกต้องนะครับอธิบายให้ลูกค้าได้ชัดเจนนะคุณผู้ชมต้องพยายามศึกษาเรียนรู้ในส่วนของยีนตัวและยีนแฝงไว้นะครับตัวนี้ยีนตัวเป็น Yellow Galaxy เป็น pied ดำครึ่งตัวเลยครับคุณผู้ชม ใครชอบสไตล์ pied ดำนะครับตัวนี้ อ่ะมาดูต่อที่ number ไซส์ 1.3 เต็มเป๊ะเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ number 25 number 26 ไซส์ 1.2 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.3 ครับตัวนี้เป็น multi metallic ครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้สีใกล้เต็มนะครับเหลือนิดเดียวนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ full box เลยครับสี multi metallic ครับ มาดูต่อที่ number 27 บ้างคุณผู้ชมครับตัวนี้เป็นสไตล์เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ light form นะครับในส่วนของ color ที่เป็นออกสว่างสว่างนะครับคุณผู้ชม มี pattern แบบโทนสว่างสว่างแล้วก็เสน่ห์ของปลาคอกนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือหางเครื่องจะเป็นสไตล์ bluefin นะครับ เป็นสี blue ตัด pattern ในส่วนของหางก็ดีกระโดงก็ดีชายน้ำก็ดีนะครับตัวนี้ก็คือเป็น multi metallic เช่นเดียวกันครับแสงจะจ้านิดนึงนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเป็นสไตล์แบบนี้นะครับ ตัวนี้น้องไซส์ 1.2 ไปปลายจะเดินทางเข้า 1.3 ครับเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งหัวคอกอีกหนึ่งสไตล์สีของ multi metallic นะครับตัวนี้เป็นสไตล์ light form นะครับคุณผู้ชม มาดูต่อที่ number 28 บ้างครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นสาย bluefin เหมือนกัน หางกระโดงชายน้ำก็จะเป็นสี blue ออกสี blue นะครับ ในส่วนของ body ก็จะเป็นในส่วนของสีสันที่เป็น multi metallic นะครับคุณผู้ชม number 28ไซส์ 1.3 ครับ number 29 มาดูต่อครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้ไซส์ 1.2 ไปปลายจะเดินทาง 1.3 ครับ ตัวนี้เป็น multi metallic นะครับพัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตารครับคุณผู้ชม เดี๋ยวดูน้องฝั่งขวาจะออกสไตล์ dark dark หน่อยนะคุณผู้ชมตัวนี้ปลาเด็กนะครับ ป๊าบ นี่ ตัวนี้จะเป็นเม็ดอวตารเริ่มเดินแล้วครับมอมแมมมอมแมมใครชอบสไตล์มอมแมมนะครับ ตัวนี้ number 29 ครับ <coughs> ตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ number 30 ครับจะสไตล์ pied ดำหมดเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ นี่ใครชอบสไตล์แบบเป็น rare item ครับตัวนี้ pied ดำทั้งตัวแล้วครับ มาจากคอก multi metallic พัฒนาสายพันธุ์ร่วมกับอวตาร ผมแอบเห็นในส่วนของเม็ด dot ที่เดินบน body นะคุณผู้ชมไปลุ้นเอาเองครับว่าในส่วนของลายตุ๊กแกจะเดินบน pied ดำหรือเปล่า ถ้าลายตุ๊กแกเดินบน pied ดำก็ <laughs> ผมว่าน่าจะมีเสน่ห์นะตัวนี้ อ่ะประมาณ pattern ประมาณนี้ โอเคมาต่อให้อีกในส่วนของที่ EP ที่แล้วนะ 30 number วันนี้ใคร F ไม่ได้จาก EP ที่แล้วลองมาดู EP นี้ดูครับคุณผู้ชมครับ งั้น EP นี้เอาไว้เท่านี้ครับ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ